คุณผู้ชมที่ขับรถไปเส้นทางจังหวัดนครราชสีมาช่วงนี้น่าจะสังเกตเห็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่หลายจุดนะคะตั้งแต่อำเภอปากช่องไปจนถึงในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา เป็นป้ายโฆษณาของแอปพลิเคชันหาคู่ ซึ่งในป้ายนะคะจะมีข้อความคำว่าอร่อยกับผู้สาวเมืองโคราช ก็เลยทำให้คนบางส่วนนั้น วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็อาจจะไม่สบายใจนะคะกับข้อความที่ปรากฏบนป้ายโฆษณานำไปสู่เสียงเรียกร้องอยากจะให้มีการปลดป้ายนี้ออกเพราะมองว่าไม่เหมาะสมค่ะ ป้ายโฆษณาแอปพลิเคชันหาคู่ขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ริมถนนมิตรภาพช่วงปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นข้อความระบุว่าของอร่อยนครราชสีมาพร้อมกับเครื่องหมายกาผิดที่ผัดหมี่โคราชแต่ว่าไปติ๊กเครื่องหมายถูกที่คำว่าผู้สาวโคราชนี่นะคะคือทำให้เข้าใจว่าของอร่อยเมืองโคราชเนี่ยก็คือผู้สาวโคราชนะคะนั่นก็ทำให้กลุ่มปกป้องสิทธิสตรีโคราชมองว่าข้อความดูจะหมิ่นเหม่แล้วอาจจะทำให้เข้าใจผิด ซึ่งป้ายข้อความดังกล่าวก็มีคนถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็แชร์ในสื่อสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมาก นางสาวชัญญานุชสุรฉัตรแกนนำผู้ปกป้องสิทธิสตรีโคราชบอกว่าตอนแรกที่เห็นคนแชร์ในสังคมออนไลน์ก็ไม่เข้าใจแต่พอตั้งใจอ่านข้อความบางส่วนอย่างถี่ถ้วนก็เห็นคำว่าผัดหมี่โคราชกาเครื่องหมายผิดผู้สาวโคราชกาเครื่องหมายถูกแล้วก็มีข้อความเชิงคำถามว่าของอร่อยนครราชสีมาซึ่งส่วนตัวมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติหญิงสาวชาวโคราชเพราะว่าคำว่าอร่อยใช้ได้กับอาหารเท่านั้นแต่การนำมาใช้เชิงเปรียบเทียบกับหญิงสาวโคราชจึงคิดว่าไม่เหมาะสมค่ะนครราชสีมาเป็นเมืองหญิงกล้าผู้หญิงชาวโคราชทุกคนถือว่าเป็นลูกเป็นหลานย่าโมมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีค่ะ
ส่วนตัวตอนนี้ก็รู้สึก ไม่พอใจนะคะก็อยากให้ผู้ที่ ถ้ามีความคิดสร้างสรรค์กว่านี้ก็ไม่ควรคิดคำนี้ออกมานะคะคุณควรใช้คำพูดที่ให้เกียรติผู้อื่นไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดนครราชสีมานะคะก็คือว่าจังหวัดของเราผัดหมี่ของเราคือเบอร์หนึ่งของการที่จะเชิดชูในเรื่องของอาหารที่ดีที่สุดของจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็อยากให้เปลี่ยนนะคะ
นอกจากนี้กลุ่มปกป้องสิทธิสตรีโคราชก็ยังเรียกร้องให้แอปหาคู่เจ้าของป้ายรีบปลดป้ายที่สร้างความเสื่อมเสียออกนะคะหรือหน่วยงานท้องถิ่นที่อนุญาตให้ติดตั้งป้ายที่ไม่เหมาะสมก็ต้องเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะเพราะในมุมมองของคนบางกลุ่มบางส่วนก็มองว่านี่กำลังสร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้คนในจังหวัดหลายคนเห็นแล้วรู้สึกไม่พอใจไม่สบายใจ